สบู่เบนเน็ตค่ะ
พี่แนท ขาตั้งกล้อง ที่รถอยู่ฝั่งขวามือคุณจะไป
เจเจรองเท้าเปลี่ยนด้วย เอาคู่ขาวฟองน้ำด้วย อันนี้เดินยาก
เปิดแป๊บเดียว
สวยแป๊บเดียวพอ
เนี่ยเนี่ย
สวัสดีค่ะ เนี่ยวิวสวยอะ
ไวไวนะไม่โอเอนะไวนะ
เนี่ยคนเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ย
รีบอยู่เด้อ
คนละติ้งติ้งติ้งนะ คนละกงนะ คนละก้าคนละแบน คนละนี่ องครักษ์พิทักษ์นายค่ะ
คนละ
คนละอะไร
คนละจอก
คนละจอก <laughs> จอกนี้ค่าของคารวะ
ขอคนละจอก
จอกค่ะแม่ ใช้อยู่ดีมาก แม่ไปโคราชวันไหนคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็ไปกันเริ่มไปกันแนทเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ เพราะว่า เออแนทต้องไปรถแม่ค่ะ ก็เลยออกจากบ้านไปเลย
ฝากให้พี่แดนได้ไหม
ออกจากบ้านนี้ไม่รอดเลยค่ะ น้องอางทำไมเดินยังท้อแท้ลูก เชนช่วยพี่อางหน่อย จะเอาไปให้ค่ะ สารธรรมชาติค่ะแม่ ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันใช้นั้นส่งไปก่อนก็ได้นะคะ
เชน
เผื่อพอจะถึงงานสะพานดำอาจจะจางลงบ้าง พรุ่งนี้งานโคราชหรือคะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ปลืนค่ะ
เอาแบงค์ให้นะครับ
ค่ะ
เอาแล้วเหรอพี่
ลองใช้สวิตแลบ สวิตแลบแม่ใช้แล้วค่ะ ใช้มาเป็นปีอะ ไม่ดีขึ้น
ให้ใครฟัง ไม่พอมีใครเลย
<coughs> สวัสดีค่ะ เข้าไปมันมีหาประตูออกไม่เจอ ออกไม่ได้แล้วค่ะ ล็อกกุญแจไว้แน่นเลย เอากุญแจเฟี้ยงทิ้งไปแล้วนะคะ ล็อกแล้วก็เอาลูกกุญแจเฟี้ยงทิ้ง
เจ้าของใจใหญ่
เซรั่มลำไย
ตังค์อยู่ในนั้นสี่ห้าหกเจ็ดแปดล้าน
โอ้ยเปิดแต่ประตูข้างหน้าเลย
ยาวไปนานนะเอ้ยเดี๋ยวใหญ่ใหญ่เอาที่นี่ก็ได้
มาจ้า หลังจากให้รางวัลพระเอกแล้วก็ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ลมเย็นลมโชย ลมโชยแผ่ว ยายนางอยู่ข้างหลังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นคน เป็นคนไม่เป็นฝ้าพอเห็นคนอื่นเป็นก็อยากให้หายค่ะแม่ใช่ มันน่าจะไม่หายค่ะ แค่อย่าแบบให้มันจางๆบ้างอะ <laughs> ไปนั่งขายบัตรเมื่องานไปครูสองวันนั้นนะรู้เรื่องเลย มาจ้า ใช่ค่ะ รักษามาเป็นปีเจอสองวันนะเรียบร้อย ผิวจะไวต่อแดดมาก มาเชียร์สามหนอจ้า สวัสดีจ้า ก็เสื้อผ้านี่คือเราจะซื้อใส่ทุกงานนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนไป แม่หนูตุงไปหนึ่งใบแดงนะคะ ขอบคุณค่ะ คือเพราะเราถ่ายรูปไลฟ์สดบ่อยก็ไม่อยากใส่เสื้อผ้าซ้ำใช่ปะชุดหนึ่งก็ใส่งานนึง <laughs> นานๆจะหยิบมารวบอีกสักทีนะคะ ยีพัสกีน
ทำไมพ่อแก่ไม่ชอบ
แม่เหมือนยายตาฮะ
แม่ ทำไมพ่อแก่ไม่ค่อยชอบหนู
ทำไมวะ
อยู่โรงแม่เธอก็นั่งบนรถมาที่นี่เธอจะนั่งข้างนอก ฉันไม่เคยได้นั่งใกล้พ่อแก่
<laughs> แม่เป็นคนผิวขาวถึงเป็นง่ายค่ะ อ้าวเหรอ จ้า มาเชียร์เขาค่ะ เราก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะจ๊ะ งาน งานพ่อสอนรักก็เหมือนงานเรา งานเราก็เหมือนงานพ่อ ค่ะ วันนี้กลุ่มปิดนี่คะ ไม่มีไลฟ์ข้างนอกนะคะ ถ้าไม่ได้ซื้ออะ โรงแรม อี เอส ซี ค่ะ บัตรหน้างานยังว่างอีกเยอะนะคะ ใครมาจองหน้างานก็ได้เลย เข้าได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปก็บอกว่ามันไอเล่นนะไปต่อได้
ใช่ เพราะเราเนาะ เราโดนแสงไฟมาตั้งแต่อายุน้อยๆอ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ มาเร็ว ทั้งหกร้อยกว่าคนช่วยกัน คนละก๊ก คนละเก๊ก คนละกัก <laughs> นะคะ ห้าร้อยกว่าคนเนี่ย แค่คนละ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า แค่คนละหนึ่งใบแดง ก็ได้เยอะนะ ช่วยๆกันนะ แวะมาทักทาย ขอบคุณค่ะ ที่แวะมานะจ๊ะ ขอบคุณดอกกุหลาบจ้า อ่า ดอกกุหลาบสำเร็จแล้ว ดูคลิปแม่ตอนเป็นลิเกสวยมากค่ะ ตอนนั้นน่ะดำนะ เหมือนผิวดำอะ แล้วตัวเล็กมาก โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณหมวกกับหนวดด้วยจ้า วันนี้ก็มาเชียร์เขานะคะ สวัสดีจ้า แอมแอม โอ้โฮ FC จากอังกฤษค่ะ โอ้โฮ ดีใจมากค่ะ รู้จักคนอังกฤษเลย สวัสดีค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะจ๊ะ นี่ ๆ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  บัวบานหมายถึงบัวหลวงกรุงเทพค่ะ แม่ตัวเล็กมาก ใช่ ตอนนั้นหนัก สามสิบเก้า กิโลค่ะ เป็นไปได้ไง ตอนนี้ มาจากไหนไม่รู้ หกสิบ กว่าโลนะคะ เนื้อหนังมังสามาจากไหน แล้วก็ตอนสมัยแม่เป็นสาวๆนะ ที่เล่นลิเกนะ ไม่เคยคู่กับพระเอกคนไหนเลย จะมีคู่อยู่แค่สองคน ก็คือพระเอกอุดมศักดิ์กับพระเอกพนมพรจำเนียรแค่นั้นนะคะ จะไม่ค่อยได้เล่นคู่กับใครเมื่อก่อน
นั่งได้พี่เบิร์ตมานั่งตรงนี้ได้นะ
FC จากภูเก็ตค่ะ
นั่งบนพี่เบิร์ต
สวัสดีจ้า นาเลช่วยกันติ๊งๆให้กำลังใจกัน ถ้าได้ติ๊งติ๊งก็ไปซื้อเสื้อผ้านะคะ สองคนรวม <laughs> จะไปซื้อเสื้อผ้าใส่ไปงานนะคะ
ปากกา
อืม ใช่ สองคนรวมกัน ไม่รู้มาได้ยังไง นี่ขอบคุณปะการังจ้า ไว้แต่แล้ว ไม่เคยได้มานานตื่นเต้นจังเลย เออ ช่วยให้ของขวัญนะคะ เพราะว่าคุณตอตอเขาจะเตือนบ่อยว่าแม่ไม่ค่อยได้ของขวัญนะคะ คุณแม่ได้พรมยังคะ ซื้อแล้วค่ะ เมื่อวานแม่ไปซื้อมาแล้วค่ะ แต่ซื้อมาให้อีกก็ได้นะคะ เดฟซีสองสองสอง เฮ้ ดอกกุหลาบสำเร็จแล้วค่ะ เป้าหมาย ใช่ เอวประมาณไม่ถึงยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสามหน่อยๆ
เขาเล่นเรื่องอะไรกัน บอกไม่ได้ เปล่า เออไม่ใช่เป้าก็มีที่นั่ง ไกลไหม เป็นนี้ไหม
ดูสิว่าเราวันนี้เราจะได้ติ้งสักกี่ใบ
หัวหน้ายังไม่แต่งหน้าหรอยัง
แม่พ่อมาไหมคะมาจ้า
ใครมาหาผมมาหาได้นะครับเดี๋ยวมาหาผมข้างหลังลงได้
มากันหมดอะค่ะ วันนี้ มีแต่ลูกน้องเฝ้าบ้านนะคะ คุณรัตนาบิวตี้เฝ้าบ้านนะคะ
เอ้ยง่วงนะ
สวัสดีแม่สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดก็ยังซื้อได้เรื่อยๆนะคะ เขายังขายอยู่เรื่อยๆ กลุ่มปิดวันนี้ราคาไม่แพงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ของฝันเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วอะ อีกชิ้นเดียวเท่านั้นเราจะทะลุเป้าหมายแล้ว ห้าสิบสาม ชิ้นนะคะ นี่โปรยของฝันชิ้นสุดท้ายให้หน่อย สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ เหลือปะการังอันสุดท้ายใครหนอจะเป็นผู้สละให้เราได้ อืม มี FC ไปหามาดูสมัยพ่อ โอ้ FC เขาเก่งนะ ช่างไปหามาได้นะคะ ซึ่งแม่ยังหาไม่เป็นเลยค่ะ อ้าว สุดท้าย ขอบคุณค่ะ ได้ครบแล้ว สุดท้าย อะไรคะ
พี่กวาง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่ปิดปะการังให้อันสุดท้าย อ่ะ เดี๋ยวสี่ร้อยกว่าคนแหละ ได้ไหม
จี้ไปแล้วฝากด้วย
กอดหมอนร้อย ฟ้ายังคืนดาว สวัสดีค่ะขอบคุณหัวใจสีส้มนะจ๊ะ แล้วจบจากงานคืนนี้ก็เป็นงานพ่อสอนรักอีกพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ประลืน แล้วก็ประเรื่อง ยี่สิบเจ็ดวันนี้แล้วก็ยี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเก้า สามสิบก็เป็นงานรุ่งฟ้านะคะโคราชเหมือนกัน FC น่าจะกำลังตามคลิปของยายนางเลยลิเก อ๋อค่ะ ไปโคราชตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าอะค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าว ชูช่อขี น้องนั้นเลยคู่คนนี้ ดูซิจะได้ติ้งถึงหนึ่งใบเทาไหม สวัสดีจ้า วันนี้อาบน้ำท่าเตรียมตัวจะดูลิเกกันหรือยัง ขอบคุณทีมเคาะจอเข้าใจนะคะ ก็ลิเกยังไม่เล่นมานั่งคุยกับแม่ก่อน พอลิเกเล่นทุ่มครึ่งนะคะ แวะเวียนมาคุยกับแม่ไหมกันก่อน ข้าว ต้องชูช่อขี รอแล้วค่ะพร้อมจ้าอาบน้ำท่ากินข้าวกินปลาหรือยัง พรุ่งนี้งานจอมพลปค่ะ รอในกลุ่มแล้วค่ะค่ะคนหน้างานเยอะไหมแม่ยังไม่ได้ขึ้นไปค่ะ ไม่ใช่ยี่ไม่ใช่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะคะ สิบเอ็ดอ๋อค่ะอย่าพิมพ์ตัวเลขบ่อยนะคะ ทุ่มครึ่งอะค่ะเขาไลฟ์นะคะ ร้องเพลงเพลงให้ฟังหน่อย ยังทำงานอยู่เลยจ้าอ๋อวันนี้ไม่ได้มาหน้างานกันหลายคนใช่ไหมคะแต่ซื้อกลุ่มปิดแล้วก็ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะของฝิ่นชิ้นที่หนึ่ง รอบนี้สิบเอ็ดอันนะคะสวัสดีค่ะ รวมข้าวยังชูช่อเขียว อ่ะร้องเพลงให้ฟังจะได้รางวัลไหม น้องนั้นเนอพี่คนเดียว นี่หนุ่มอะไรอ่ะ ยายหนุ่มไหมหนุ่มอะไรเนี่ย ถั่ว ถั่วปั้นเป็นเผือกอ่ะป้ายาย เหมือนถั่วเหลืองอ่ะ
ขนมน้อยเลยงามครับ
ขนม
รอดูเลย นี่ขอรับคุณแม่ขนมน้อยเลยงามจ้า
ค่ะอุ้ยขอบคุณหมวกค่ะหมวกกำลังนะคะ แม่มีเสียงมีเสียง เหลืออีกเก้าอัน
ร้อยคนครับเข้ามาดูอยู่ตอนนี้ฝากติ๊กเป็นกำลังใจ
แน่เกทับกูด้วยเกทับกูด้วยเกทับกูด้วยหกร้อยกว่าคนด้วย ยังค่ะ
มาก็นั่งนอนมานั่งค่ะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้รีบเลยนะ
น้องนั้นไรคู่
เสียข้าวไป
ควง
ข้าวไม่ว่ามาหักลูกติ้งอีกดูคนเรา
มึงว่าใคร
มาบอกอะไรว่าอะไร
มึงอ่านมาทางกูเลย
อะไรหนูไม่ได้ว่าอะไรหนูบอกว่านี่ไงเราพ่อแม่ลูกมานั่งด้วยกัน
นี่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 ไอ้นี่นี่นี่
ใครไม่กล้าว่าแม่ไม่มีอะ
เนี่ย กูได้ยินอ่ะ
อะไรได้ยินอะไรไม่ใช่แหละ
นั่นไงเขาบอกแม่เติ้ลนินทาแม่ เติ้ลว่าแม่วันนี้ส่งใจไปค่ะเติ้ลบอกว่าไงอย่า
ผมว่าพี่เตะ
อย่าไปให้อย่าไปให้รางวัลนะคะมาให้แม่
ดูดู
อย่าไปให้มันนะ
ดูดู ผมว่าพี่เก
พานด้วยพานด้วยพานนะอย่าไปให้ให้ติ้งเติ้ลนะคะมาให้แม่แกล้งแกล้งมันเลยแกล้งมันเลย
ผมว่าพี่เชนผมไม่ได้ว่าแม่เลย
มาก็มาไม่ได้เล่นลิเก
ไม่ใช่
ไอ้เติ้ล เนี่ยใช่เลยทุกคำพูดเลย
ไม่ใช่
ว่าแม่จริงๆอย่าไปให้รางวัลไงเนี่ยสาธุพ่อแกอย่าให้มันดัง ขอให้มันดับภายในวันสองวันนี้
อะไรอ่ะ พูดเดียวเลย
นี่ได้ปากกาลังเลยนี่อย่างน้ำหน้าเลยนี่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 
เอาการล้างจาน
ใครช่วยติ้งให้แม่หนึ่งใบเทาเดี๋ยวแม่ย้อเย้ยมัน นี่ นี่
มาดิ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 
เอาดิเอาดิ
มาดิแม่ผมไปไล่ก่อนกันนะดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ แหมมาว่าเราอีนี่ ไอ้เติ้ลบอกมากินข้าวฟรีด้วยอุ้ย
ไม่ได้ผมไม่ได้ว่าแม่
มึงว่าใคร
ว่าแม่ ผมว่าแม่นาง